สนับสนุนโดย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ข่าวท้องถิ่นกับสำนักข่าว GTV NEWS ประจำวันที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ พบกับดิฉัน จุฑามาศเพชรอยู่ เรามาเริ่มข่าวแรกกันเลยค่ะ พิธีวางพวงมาลาถวายเป็นราชสดุดีแด่รัชกาลที่ เจ็ด เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตค่ะ เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ลานบรมราชานุสาวรีย์เขาหินเหล็กไฟ อำเภอหัวหิน นายศรีนาธรโอเอี่ยมรองผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เป็นประธานในพิธีวางพวงมาลาถวายเป็นราชสดุดี แด่พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เจ็ด เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต สามสิบ พฤษภาคม โดยมีนายชยาธรเฉียบแหลมผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัด นายพลกิจพวงวลัยศิลป์นายอำเภอหัวหิน นายนพพรวุฒิกุลนายกเทศมนตรีเมืองหัวหิน นางอุษาพวงวลัยศิลป์นายกกิ่งกาชาดอำเภอหัวหิน พร้อมด้วยส่วนราชการและภาคเอกชนต่างๆร่วมประกอบพิธีวางพวงมาลา ถวายราชสักการะอย่างพร้อมเพรียงกัน สำหรับในวันนี้นายจินาธรโอเอี่ยมรองผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ได้อ่านสารสดุดีถวายทั้งพระราชกรณียกิจของพระองค์ท่าน ที่ทรงเป็นพระมหากษัตริย์กับประชาราษฎร และยังทรงมาสร้างพระตำหนักเปี่ยมสุขวังไกลกังวลหัวหิน สร้างสนามกอล์ฟหลวงหัวหิน จากนั้นวันที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ พระองค์เสด็จสวรรคตณที่ประเทศอังกฤษ ทั้งนี้เพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ และแสดงความกตัญญูกตเวทีต่อพระองค์ ท่านผู้ทรงบำเพ็ญประโยชน์ให้แก่ประเทศชาตินานับประการ และทรงมีต่อพสกนิกรชาวหัวหิน ที่ทรงริเริ่มให้หัวหินเป็นเมืองท่องเที่ยว โปรดเกล้าให้สร้างวังไกลกังวลขึ้น ทรงดำริให้มีการก่อสร้างตลาดฉัตรชัย ด้วยพระปรีชาสามารถและสายพระเนตรอันยาวไกล จึงทำให้หัวหินกลายเป็นเมืองท่องเที่ยวที่มีบทบาทในประวัติศาสตร์ จนเป็นที่รู้จักของนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติอย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบัน และยังพระราชทานรัฐธรรมนูญให้แก่ประชาชนชาวไทยทั้งประเทศที่หัวหินด้วย เทศบาลเมืองหัวหินร่วมกับภาคีเครือข่ายเปิดโครงการป้องกันเด็กจมน้ำและการสร้างทีมผู้ก่อการดีค่ะ ที่โรงแรมนาวีภิรมย์ตำบลหนองแก อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เวลา เก้านาฬิกาวันที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายนพพรวุฒิกุล นายกเทศมนตรีเมืองหัวหิน ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการป้องกันเด็กจมน้ำและการสร้างทีมผู้ก่อการดี มีนาวาตรีวรเดชพบพืช เจ้าหน้าที่ตรวจสอบและประเมินผลกิจการสถานพักฟื้นข้าราชการทหารเรือส่วนกลางหัวหิน นายธีรพันธ์จัดพล ผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองหัวหิน ผู้แทนภาคีเครือข่ายจากหลายภาคส่วนเข้าร่วม ซึ่งจัดการอบรมระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้กับนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนดรุณศึกษาและโรงเรียนมัธยมสาธุการ แบ่งการอบรมเป็นจำนวน สาม รุ่นรุ่นละ หนึ่งร้อยสามสิบ คน โครงการนี้จัดโดยงานส่งเสริมสุขภาพกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองหัวหิน มีพันจ่าเอกหญิงทัศนีโชคสุชาติ พยาบาลวิชาชีพชำนาญงาน หัวหน้างานส่งเสริมสุขภาพ พร้อมเจ้าหน้าที่ร่วมให้การต้อนรับ ได้รับการสนับสนุนทีมครูฝึกวิทยากรจากชมรม Share for Life Joy for Love ทีมวิทยากรจากโรงพยาบาลกรุงเทพหัวหิน ทีมวิทยากรจากกรมแพทย์ทหารเรือ ทีมวิทยากรจากการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ทีมวิทยากรจากโรงแรมชีวาสมอินเตอร์เนชั่นแนลเฮลท์รีสอร์ท ทีมวิทยากรจากสำนักงานสาธารณสุขอำเภอหัวหิน และทีมวิทยากรผู้ก่อการดีเทศบาลเมืองหัวหิน มาให้ความรู้ในภาควิชาการและปฏิบัติเพื่อให้เด็กๆได้เรียนรู้ถึงการลงเล่นน้ำ การพบเห็นคนจมน้ำเพื่อเข้าช่วยเหลืออย่างถูกวิธี โดยมีจ่าเอกลิขิตหนูนินรองปลัดเทศบาลกล่าวรายงานวัตถุประสงค์โครงการนี้ เพื่อพัฒนาเพิ่มทักษะทีมเครือข่ายเฝ้าระวังการจมน้ำในเขตเทศบาลเมืองหัวหิน และช่วยเหลือผู้ประสบเหตุทางน้ำได้อย่างถูกวิธีตามมาตรฐานสากล ทักษะการลอยตัวเพื่อเอาชีวิตรอดได้ โครงการป้องกันเด็กจมน้ำและการสร้างทีมผู้ก่อการดี ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในปีนี้ มีข้อมูลจากกระทรวงสาธารณสุขปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมาว่า สามารถช่วยเด็กจากการจมน้ำเสียชีวิตได้ถึงร้อยละ ห้าสิบหก เน้นเป้าหมายลดการเสียชีวิตจากการจมน้ำของเด็กอายุต่ำกว่า สิบห้า ปี เหลือ สองจุดห้า คนต่อประชาชนเด็กแสนคนภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ
เป่าเป่าลมยืน ยืน
พระลูกวัดและชาวบ้านช่วยกันจับหัวขโมยลักโทรศัพท์ค่ะ วันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา ตำรวจสายตรวจรถจักรยานยนต์สถานีตำรวจภูธรชะอำจังหวัดเพชรบุรี ได้รับแจ้งจากพระลูกวัดหนองแจง อำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรี ว่ามีคนร้ายเข้ามาขโมยโทรศัพท์มือถือภายในวัดก่อนพระลูกวัดและชาวบ้าน ช่วยกันควบคุมตัวไว้ได้จึงเดินทางไปตรวจสอบ ที่เกิดเหตุเป็นศาลากุฏิวัดหนองแจง พบพระลูกวัดและชาวบ้านช่วยกันควบคุมตัวผู้ก่อเหตุไว้ได้ ทราบชื่อคือนายปิยะพรหมศรีน้อยอายุ สามสิบเจ็ด ปี ชาวชุมชนบ่อแขม อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี ในสภาพได้รับบาดเจ็บหัวไหล่หลุดพลัดตกบันไดขณะหลบหนี เจ้าหน้าที่ตำรวจควบคุมตัวนำส่งโรงพยาบาลชะอำ จากการสอบถามพระลูกวัดหนองแจงเล่าว่า ก่อนเกิดเหตุนายปิยะผู้ก่อเหตุได้เดินขึ้นมาบนศาลากุฏิวัด ขณะที่กำลังจะพาหลวงพ่อไปหาหมอที่โรงพยาบาลชะอำ ส่วนพระลูกวัดรูปอื่นได้ลงมาเก็บเต็นท์ที่ใต้ศาลา ผู้ก่อเหตุจึงอาศัยจังหวะที่ไม่มีใครอยู่บนศาลา ขโมยโทรศัพท์ที่วางไว้บนโต๊ะกลางวัดหลบหนีไป ก่อนมาเปิดกล้องวงจรปิดดู พบว่าผู้ก่อเหตุขโมยไปจริง จึงได้ออกอุบายโทรแจ้งให้ผู้ก่อเหตุมาที่วัด ก่อนพระลูกวัดและชาวบ้านช่วยกันควบคุมตัวไว้ได้ดังกล่าว เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ได้นำตัวผู้ก่อเหตุส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรชะอำ ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป และทั้งหมดนี้นะคะคือสถานการณ์ข่าวประจำวันนี้ค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามการรายงานข่าวได้ใหม่ในทุกวัน ผ่านทางช่องสีเจียนตึงเคเบิลทีวีหรือทางโซเชียลต่างๆได้ที่เพจ Facebook Instagram YouTube และ TikTok ได้ที่ GTV New Cable ที วี หรือติดต่อโฆษณาประชาสัมพันธ์ได้ที่บริษัทเคเบิลหัวหินจำกัด โทร ศูนย์ หก สอง เก้า หก ห้า สอง สี่ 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 และสามารถรับฟังข่าวได้ที่สถานีวิทยุหัวหินซิตี้เรดิโอ คลื่นความถี่ แปดสิบแปดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ สำหรับวันนี้ดิฉันจุฑามาศเพชรอยู่ต้องขอลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ